และตอนนี้เหลือเพียงแค่สองท่านบนเวทีของเราครับ หนึ่งท่านจะได้เป็น Miss Grand Thailand ปี 2025 สองท่านนี้ครับ สองท่านเท่านั้นครับ มงจะลงที่ใครวันนี้ครับ ขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อย รักใคร เชียร์ใคร พูดมาตอนนี้เลยครับ จะเป็นใครครับ มิสแกรนด์ปีนี้ครับ จะมาจากจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังหวัดขอนแก่นครับ ขอเสียงเชียร์ดังกว่านี้ครับ เชียร์ใครครับ รักใครว่ามาเลย คนหนึ่งเป็นรอง Miss Grand Thailand อีกหนึ่งคนเป็น Miss Grand Thailand ปี 2025 Ladies and gentlemen, and Miss Grand Thailand 2025 is Miss Grand, Miss Grand, Miss Grand Phuket! ขอแสดงความยินดีด้วยครับ กับ Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand Phuket!
ขอเชิญน้องลินนะครับ มอบมงกุฎให้กับ Miss Grand Thailand ในปีนี้ครับ เราบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สนุกลุ้นและตื่นเต้นตลอดทั้งค่ำคืนอย่างแน่นอน และในสุดท้ายครับเราได้ Miss Grand Thailand ปี 2025 ไปเรียบร้อย ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งครับ ให้กับ Miss Grand Phuket Miss Grand Thailand 2025 และสำหรับช่วงนี้ครับ เราได้ Miss Grand Thailand ไปเรียบร้อย ขอเชิญเธอ First Walk ครับ Miss Grand Thailand 2025 ครับและ Miss Grand ภูเก็ตครับ เรียกว่าเหมาะสมจริงๆครับกับการที่รับตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืนนี้ของเรา เธอจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับในการประกวด Miss Grand International 2025 ที่ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพในเดือนตุลาคมนี้เอง อย่าลืมมาส่งกำลังใจครับ ส่งเสียงเชียร์ให้กับเธอนะฮะ กับการลุ้นคว้ามงกุฎ Miss Grand International 2025 คืนวันที่ 18 ตุลาคมนี้ และในวันนี้ครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีม Miss Grand Thailand 2025 ทุกๆท่านเลย รวมไปถึงขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะฮะ รวมไปถึงผู้อำนวยการกองประกวดทั้ง 77 จังหวัดครับทั่วโลกได้ชม ผลงานครับการประกวดนางงามของ Miss Grand Thailand อีกหนึ่งครั้ง เราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับ ปีหน้าฮะในปี 2026 ครับ การเก็บตัวนะฮะ แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆครับ ในเมืองพัทยาครับ Ladies and gentlemen, thank you so
สรันรัตน์เผือกพิพัฒน์มิสแกรนด์ภูเก็ต
Miss for You Too สนับสนุนเงินรางวัลโดย For You Too Cosmetics จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท ได้แก่ Miss Grand ภูเก็ตขอเชิญ Miss Grand ภูเก็ตครับ รับรางวัล Miss for You Too ครับขอเสียงปรบมือให้กับ Miss Grand ภูเก็ตครับ ยินดีด้วยครับ รางวัล Miss Be Fit สนับสนุนเงินรางวัลโดย Be Fit with Jess and Be Fit Balance จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทภูเก็ตได้รับ 2 รางวัลซ้อนเลยนะครับสำหรับ Miss Grand ภูเก็ตขอบคุณ Miss Grand ภูเก็ตครับ นางงามผิวสวย by Haya Vit C น้องฉัด สนับสนุนเงินรางวัลโดย Haya Booster Serum and Vit C Bio Face Serum ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทครับภูเก็ตเป็นแฮตทริกของเธอเลยนะครับวันนี้ Miss Grand ภูเก็ตกับ 3 รางวัลซ้อนเลยยินดีด้วยครับ Miss Grand ภูเก็ตฉัดอินฟลูเอนเซอร์ครับ สนับสนุนเงินรางวัลโดยฉัดคอสเมติกส์จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทภูเก็ต ยินดีด้วยครับกับ Miss Grand ภูเก็ตกับอีกหนึ่งรางวัลของเธอในวันนี้ สุดยอด ขอบคุณมากครับ Miss Orthodentics สนับสนุนเงินรางวัลโดยยาสีฟัน Orthodentics จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทได้แก่ภูเก็ต และนี่คือ Miss Grand ภูเก็ตครับ อีกหนึ่งรางวัลในค่ำคืนนี้ ยินดีด้วยครับ น่าจะเมื่อยนะฮะ ทั้งแขนทั้งขาเดินเยอะแล้วก็ยก trophy หลายถ้วยเลยนะยินดีด้วยกับ Miss Grand ภูเก็ต
The drama, I'm the face.
มิสแกรนด์ภูเก็ต
I make heads turn in this place. And they lining up, and they lining up, and they lining up for a taste. I'm the drums and I'm the bass. A goddamn filthy disgrace. And they lining up, and they lining up, and they lining up for a taste. I'm the drama, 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 I'm the drama. They lining up for a taste. I'm the drama, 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 I'm the drama. They lining up for a taste.
ท่านแรกเริ่มจากรางวัล Best Seller Award ครับ ได้แก่ Miss Grand ภูเก็ตเข้าสู่ Top 11 ของเราได้ทันทีเลย ว้าว ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลนี้นะฮะและการเข้าสู่ Top 11 ของเราเป็นท่านแรก ในค่ำคืนนี้มาต่อกันครับกับรางวัล Miss Popular Vote ครับ ผู้ที่รับรางวัลนี้นะครับ จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทครับ บวกกับเข้าไปอยู่ใน Top 11 ของเรา ถ้าพร้อมแล้ว Miss Popular Vote ของเราได้แก่ Miss Grand ภูเก็ตสองรางวัลซ้อนครับ ไม่ต้องตกใจครับคุณอิงฟ้าก็คือ ในเมื่อ เราได้รับ2รางวัลซ้อนแบบนี้ครับจะกลายเป็นว่า Boss's Choice ของเราจะขยายเป็น2ท่านนะครับ2จังหวัดนะครับที่เป็น Boss's Choice นั่นเอง
มิสแกรนด์ภูเก็ต
I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried. On the edge of a knife, it's me, I'm drunk in the vibe.
ตอนนี้ไม่ใช่แค่เบลนะคะ แต่เป็นคนไทยทุกคนค่ะ ที่ตระหนักรู้ และพร้อมที่จะตื่นตัวตลอดเวลากับเหตุการณ์แผ่นดินไหว เบลอยากจะนำเสนอมาตรการทั้งระยะสั้นและระยะยาวค่ะ ระยะสั้นนั่นก็คือการรักษาเยียวยาจิตใจ รวมถึงร่างกายของผู้ที่ได้รับความสูญเสียทั้งร่างกายและครอบครัวค่ะ รวมถึงระยะยาวนะคะ ง่ายๆเลยคือสร้างความตระหนักรู้และเปลี่ยนแปลงทำให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทำให้ตึกสตง.ที่มีมูลค่ากว่า 2,100 ล้านบาทที่กำลังก่อสร้างถล่มลงเพียงตึกเดียวอย่างง่ายดาย ในขณะที่ตึกอื่นๆที่กำลังก่อสร้างมากมายในกรุงเทพยังคงมั่นคง ซึ่งสัมปทานในการก่อสร้างตึกสตง.นี้จัดทำโดยบริษัทของไทย และมีบริษัทจีนเข้ามารับช่วงต่อในการก่อสร้าง ตามข้อกำหนดบริษัทรับเหมาจะต้องรับผิดชอบค่าก่อสร้างให้ใหม่ คุณคิดว่าควรจะมีบทลงโทษอะไรเพิ่มเติมและลงโทษโดยมาตรการใด เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีผู้เสียชีวิตอีกมากมายรวมไปถึงเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างใหญ่หลวง รวมไปถึงเกิดข้อสงสัยในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมากมายที่เกิดขึ้น เป็นมิสแกรนด์ภูเก็ต
งบประมาณ 2,000 กว่าล้านที่นำมาสร้างตึกนี้เนี่ยจริงๆแล้วใต้ตึกนั้นมันมีอะไรกันแน่ล่ะคะ ในขณะที่ตึกเก่าทั่วประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถล่มเลย ดังนั้นท่านนายกคะรีบเร่งตรวจสอบและทำให้เห็นว่ารัฐบาลในชุดของคุณเนี่ยตั้งใจขึ้นมาทำงานเพื่อประชาชนคนไทยจากหัวใจจริงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้ลงโทษนะคะ นอกจากแบ็คลิสต์แล้วจำคุกตลอดชีวิต และให้ออกมารับผิดชอบ ออกมาเปิดหน้าค่ะ เพราะว่ามีคนตายเท่ากับว่ามีคนทำค่ะ ฝากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พูดเก่ง ไม่ใช่แค่สัมภาษณ์เก่ง แต่รบกวนทำให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
A million miles apart within my reach.